Nope. Wow. Nope.
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเบียร์ฟอร์ดปังปุริเย่นะครับจะพาทุกคนนะครับผมไปชมนะครับการตกแต่งตัว Ford Ranger XLT เกียร์ธรรมดาออกมาแบบ F หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider นะครับเดี๋ยวเราไปชมรถกันนะครับ ก่อนเข้าชมเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบียร์ฟอร์ดปังปุริเย่ด้วยนะครับผม สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ ตอนนี้นะครับอยู่หน้าเจ้าตัว Ford Ranger นะครับ XLT เกียร์ธรรมดานะครับ ราคา แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ วันนี้นะครับจะพามาชมนะครับ การออกแบบรถให้เป็นแบบ F หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider นะครับ ว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะครับ เดี๋ยวไปชมกันที่หน้ารถเลยครับผม นี่ครับผมมาที่สกู๊ปที่ฝากระโปรงด้านหน้านะครับผมเป็นแบบเต็มแผ่นนะครับของทรงฟิตนะครับ เป็นรูปแรดนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถตัดดำด้านนะครับ อันนี้ก็เพิ่มมิติหน้ากระบะรถเราให้ดูใหญ่ขึ้นนะครับลูกค้าสามารถออกแบบจมูกได้นะครับ เป็นตัวเตี้ยตัวสูงหรือว่าเป็นแบบไหนก็ได้นะครับ เป็นรูปแรดรูปม้ารูปต่างๆได้เลยนะครับ ไฟหน้าตัว XLT เนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับผม ส่วนการเพิ่มเติมของผมนะครับ ก็ในโคมจะสังเกตได้ว่าจะมีตัววงแหวนด้วยนะครับ ตรงโคมโปรเจคเตอร์เห็นไหมครับผม แล้วก็จะมีครีบฉลามสามขีดเป็นสเต็ปไฟเลี้ยวนะครับ พร้อมกับไฟวิ่งกลางวัน daylight นะครับผม ก็เป็นสเต็ปไฟเลี้ยวเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะ insert ภาพให้ดูนะครับว่ามันจะประมาณไหน F หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider เนี่ยจะสังเกตได้ง่ายนะครับ จะมีตัวไฟ แอล อี ดี เป็นตัว C นะครับ แล้วก็มีตัวแผ่นอะคริลิกสีดำตรงนี้นะครับผม กระจังหน้าก็เป็นกระจังหน้ารังผึ้งขนาดใหญ่นะครับ ระบายความร้อนได้ดี เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ ใส่คำว่า Ford เป็นสีแดงนะครับ ตัดดำด้านนะครับผม มีไฟ แอล อี ดี สามขีดด้วยนะครับ อืม ส่วนชายกันชนด้านหน้าเนี่ยก็ก็เป็นของตัว F หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider เลยนะครับ ก็จะเข้ารูปเลยนะครับผม พร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างด้วย เห็นไหมครับ ซุ้มล้อขนาด หก นิ้วนะครับผมของตัว F หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider ก็จะมากับชุดเลยนะครับ เป็นแบบไม่มีหมุดนะ ครับผม ล้อแม็กเป็นขนาด สิบหก นิ้วนะครับผมเป็น ลายยอดฮิตเลยครับ เป็นลายดอกไม้ ขนาด สิบหก นิ้ว รัดด้วยยางแม็กซิสนะครับ สองห้าเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก นะครับ ชุด แก้มด้านข้างเนี่ยครับผมก็จะแสดงบ่งบอกถึงรุ่นนะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับผมเกียร์ หก สปีด นะครับ เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ ตัว สองพันสองร้อย ลิตร ให้แรงบิดที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตร โฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด กระจกหูช้างเป็นสีดำเงา มือจับประตูเป็นสีดำเงานะครับ เราก็ได้ใส่กันรอย ตัดสีดำด้านให้ ใส่กันสาด ใส่ ราวหลังคาสีดำด้าน เพิ่มความสวยงามเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ ราวหลังคาเราไม่ได้เจาะตัวรถนะ บันไดข้างสติกเกอร์ เต็มรูปแบบเลยนะครับ roll bar เหล็กเป็นแบบ Outlander นะครับผม มีไฟเบรกให้ด้วยนะครับ ไฟเบรก ที่ roll bar เหล็กก็จะทำให้เวลาเราเบรกนะครับ รถจากข้างหลังไกลๆเนี่ยสามารถ เห็นนะครับผม ว่าเราเบรกก็จะสามารถเพิ่มความปลอดภัย จากรถด้านหลังเพิ่มเติมได้อีกนะครับ กันชนหลังเหล็ก Outlander เช่นกันนะครับ ให้มัน match กับตัว roll bar ตัวนี้ก็จะมีห่วงลากจูงเป็น power ball ตัวนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็มีตัวเหล็ก ลากจูงเป็นโอเมก้าสีแดงตัวนี้นะครับผม พร้อมกับไฟเบรก แอล อี ดี แล้วก็ไฟส่องนี่นะครับ ไฟส่องทะเบียนเนาะ เซ็นเซอร์ สี่ จุดของตัวรถ XLT ยังคงอยู่นะครับ ไม่ได้ถอดไปไหนนะครับ เวลาถอยก็จะมี ที่จอเนี่ยจะเป็นภาพเหมือน ภาพ สามมิตินะครับ ไม่ได้เป็นภาพกล้องนะครับ เป็นภาพสามมิติที่จอ แปด นิ้วนะครับผม เป็นระยะเขียวเหลืองแดงนะครับ ตามความปลอดภัย ฝาท้ายก็ติดสติกเกอร์ พร้อมกับดาบท้ายด้านหลังนะครับผม ครอบไฟ นะครับ ออกมาก็ หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผม โปรโมชั่นก็เยอะแยะมากมายนะครับ สามารถ ทักเข้ามาสอบถามกันเพิ่มเติมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งข้อมูลติดต่อของผมไว้ให้นะครับ ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการตกแต่งตัว XLT เกียร์ธรรมดานะครับให้เป็นแบบ F หนึ่งห้าสิบ Spider ชุดออฟโรดเลยนะครับผมถ้าลูกค้าชอบนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้จะมีการแนะนำรถรุ่นอื่นๆอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านมากนะครับที่เข้ามาชมคลิปจนจบนะครับผมขอบพระคุณนะครับ ที่ติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องเบียร์ฟอร์ดปังปุริเย่วันนี้ขอลาก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
Nope. Wow. Nope. Uh. Wow. Nope. Uh. Wow. Nope. Uh.